ให้ตายสิ โอ้ย ก็เข้ามาดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าเผลอกดหรือว่ากดเข้ามาตั้งใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย ก็ได้มาดูอัปเดตของ Cookie Run Kingdom วันที่ ยี่สิบเอ็ดกันนะครับผมสำหรับคุกกี้ที่มาก็น่าจะเป็นคุกกี้เลมอนเนส เลมอน คุกกี้รส black lemonade นะครับ แล้วก็ตัว candy ที่มาก็คลิปที่แล้วก็ได้บอกไปเป็นที่เรียบร้อย
อยากให้คุกกี้มากมายให้ฉัน
หนึ่งมีพาเฟ่ สองมีมะม่วงผมอัพเป็นเวลห้าสิบสองตัวแล้วแต่ผมไม่ได้ปั้นผม
โตบนเกาะที่เต็มไปด้วยผลไม้แสนหวานสด
ผมอ่าน skill ดูคร่าวๆแล้วผมปั้นปลาคาเฟ่ดีกว่า เดี๋ยวให้ดู skill นะครับผม
ปราสาทคุกกี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด
<coughs> ตัวแรกดู skill คนดู skill มัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันลอยสามอันใช่ป่ะเนี่ยป่ะ ลบได้ คนดูอ่านเอาแล้วกันนะ มันเยอะผมอ่านไปแล้ว เพื่อความเสียหายร้อยสามสิบหก อัตราเกิดคลื่นยักษ์หกสิบความเสียหายจากคลื่นยักษ์ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง พาเฟ่ก็
เวทีแรก ตื่นเต้นเสมอ
<coughs> ดูดูดู skill มัน เฮล ป้องกันสถานะด้วยนะน่าจะใช่ พาเฟ่ก็มีประมาณนี้นะครับมันยาวเกินอ่ะ จะเปลี่ยนการฟื้นจะเปลี่ยนการฟื้นฟูร้อยยี่สิบห้าจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิต เกินมาให้เป็นโล่พลังชีวิตนะครับผมแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน debuff ด้วย นานนานสี่วินาทีเพิ่มความเสียหาย เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับเมื่อความเสียหายของเพื่อนร่วมทีมเกิด critical จะเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ ของฟื้นฟูพลังชีวิตนาน สิบสาม วินาทีซ้อนทับสูงสุดหนึ่ง ฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด โอเค ฟื้นฟูร้อยยี่สิบสามจุดแปด ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบแปด โอเคพร้อมละ เฮ้ยตัวใหม่อย่าลืมลืมดูตัวใหม่ <coughs> ตัวใหม่ไว้คลิปหน้าผมจะมาสุ่มนะ ดีปะ ความเสียหายศัตรูที่มีพลังชีวิต สูงสุดใน ของพลังโจมตีคุกกี้ความเสียหายตามสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความกระแสกระแสไฟแรงสูงเสียหาย สิบห้า ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนาน สิบ วินาทีลดพลังป้องกัน ยี่สิบห้า นาน สิบ วิเพิ่มความเสียหาย critical ที่ได้รับเพิ่ม ยี่สิบห้า ยี่สิบสองจุดห้า นาน สิบ วินาทีความเสียหายต่อศัตรูรอบๆ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลดพลังโจมตี สิบสามจุดห้า นาน สิบ วิการโจมตีปกติที่แข็งแกร่งขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีคุกกี้เสียหายความตามสัดส่วนพลังชีวิต สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากการโจมตีแบบลูกโซ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลูกโซ่สูงสุดห้าครั้ง แล้วสปีดจี๊ดจ๊าดนานสิบห้าวิความเสียหายเพิ่มเติมล็อกสุดจี๊ดจ๊าดในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมมี ล็อกสปีดจี๊ดจ๊าดสร้างความเสียหาย critical หรือความเสียหาย critical กระแสไฟสูงสุด กระแสไฟสูงครบสองครั้ง มีความเสียหายเพิ่มเติม หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลง ของพลังโจมตีของคุกกี้รสแบล็คเลมอนเนด โหโคตรยาวเลยเชียแล้วมาสุ่มนี่ดีกว่าครั้งแรกก่อนแล้วกัน <coughs> มีตั้งสองพันเลย ข้ามไม่ได้ อีกรอบหนึ่งรอบท้าย ตาบาดก็ได้นะ ออกตัวใหม่ให้ผมอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ได้จริงๆ มาเรามาสุ่มนี้ดีกว่า มานี่ เกลือ ได้มาเดือเกลือ สุ่มดีป่ะดู สุ่มแม่งเลย แต่ไม่สุดละ <laughs> ไม่บอกว่า ผมก็สุ่มทำไมวะเนาะไม่ไม่ได้ มาคุณดู ผมจะสุ่มคุกกี้เลมอนเนดหนึ่งครั้งนะครับ เลมอนเนดแล้วกัน เออตอนนี้ดีกว่านี้ดีกว่า มาครั้งเดียวพอแล้วสามพันจะเหลือพันห้าไว้สุ่มคลิปหน้า ไป ครั้งแรก ปุ๊บ มันจะออกปะ อุ้ยหวานเจี๊ยบครับผม ออกเลยหรือเปล่าตัวแรกจะมาหรือไม่ ผมจะเปิดเสียงหน่อยแล้วกันนะ ให้มันได้ยินเสียงแบบคุกกี้เผื่อเผื่อได้คุกกี้เลมอนเนด ปั๊บ แต่มันมีกิจกรรมอื่นอีกเยอะนะครับมาดู อ่าเศษมาสองเศษ มาแล้วแหละผมว่านะ หนึ่งเศษ มามา อีโอ้ย โอ้ยเฮียได้แก้วมังกรเฉยเลยเฮีย โอ้โหมันมาได้ไงมันมันเพิ่มเรทจริงไหมเนี่ยเอาอีกแล้วไม่เหมือนล็อกสตาร์นะเว้ย แก้วมังกรมาเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งดาวอ่ะ
ถึงจะอยู่ในร่างคุกกี้ข้าก็แข็งแกร่ง
พลังขึ้นมาสามแสนเดียวเหี้ย แม่งเขาดูผมท้ออ่ะ
อีกไม่นานก็จะได้คืนร่างเดิม
สวยพลังสามแสนละ เดี๋ยวทำคลิปต่อๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปคลิปอันนี้เลยเออ อยากจัดสักทีมอะ ขี้เกียจไม่เอาดีกว่า มาแล้วก็มี ศึกผนึก กำลังหมู่เกาะทอปีคอนะครับผม ซีซั่นทะเลขับขาน มันมีให้เล่นปะ อ๋อมันเล่นเล่นแค่รอบเดียว นี่นะครับมันมีกิจกรรมนี้เพราะว่าผมเล่นไปแล้วรอบนึงเนี่ย ศึกผนึกกำลังหมู่เกาะทอปีคอนะครับผมตัวเล่นไปแล้วรอบนึงไม่ได้ยากนะครับ นี่นะครับก็มีล็อกอิน มีเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิมถ้าใครเพิ่มตัวนี้มา เหมือนเดิมอันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนเดิม นี่มีเหมือนอันใหม่อย่างนึงนะครับนี่อันใหม่ มันเป็นเกาะนี่แหละเกาะผมบอกอะ หมู่ หมู่เกาะทอปิคอใช่แล้วก็มีร้านกระต่ายของ ลิสแบ็กนะครับผมไปแลก เอาไป เสียแล้วกัน อันนี้มีเยอะสัก สักห้าสิบเลย แลก สุ่มเลยสองพันห้า เกลือเชี่ยเอ้ยมาสองพันห้าต่อ เกลือพอแล้ว
ไง ไปขี่มังกรแบบสนิทสนมกันนะ
สุ่มนี้ต่อไป เกลือเพ ลูกสมุนได้สมุนไพร มีให้แลกด้วยเหรอหมาป่าอย่างตึง มีอะไรบ้างอ่ะ หมดแล้วใช่ปะ มีอะไรอีกไหม โอเคครับคุณดูสำหรับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีมีแคนดี้ผมได้รีวิวไปแล้วเนาะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมทำคลิปติดต่อกันเลยบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์ถึงผู้ติดตาม หนึ่งพัน